สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้นะครับสวนบอนสีคุณธรรมขอพามาพบกับความงามของบอนโบราณตัวหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่านะครับ พระยาพันวังครับเพื่อนๆครับ พระยาพันวังนะครับก็ถือจัดว่าเป็นบอนใบยาวนะครับ ที่มีทรงพุ่ม ออกจะสูงนิดๆนะครับ สูงหน่อยนึงครับ แต่ใบนี่มีเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับ มีความพลิ้วไหวของขอบใบนะครับ ที่มี ลักษณะเป็นสีเขียวๆนะครับ พอกัดสีเต็มที่นะ ก็จะเป็นเหมือนเม็ดอะเม็ดขึ้นมานะครับ เม็ดขึ้นมาตรงกลางใบนะครับ แต่ถ้าเริ่มนะครับ เริ่มค่อยกัดสีก็จะคล้ายๆพวกหนุมานจองถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นแดงออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มีเม็ดขึ้นมานะครับ กระดูกเส้นใบนี่จะเป็นสีแดงนะครับ ก้านจะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวอมน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีเสี้ยนด้วยนี่ครับ ความสวยครับ ดูตรงนี้ครับ มันจะดูเป็นสีออกแดงยังไงดีอะแดงแบบแดงสดๆนะครับ สวยจริงๆครับ นี่ความพลิ้วของหูและขอบใบนะครับ นี่ดูครับ นี่เขียวปนน้ำตาลนะครับ มีเสี้ยนด้วยนะครับจะออกทรงสูงนิดๆนะครับ เพื่อนๆที่ชอบบอนเก่านะผมว่า บอนต้นนี้สมควรจะเก็บไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้ดีกว่าครับพระยาพันวังครับเพื่อนๆครับนี่ครับมีความสวยงามมากนะครับ ดูบอนให้มีความสุขนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ผมจะมีบอนเก่าบอนใหม่มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ กับสวนบอนสีคุณธรรมนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับความงามของพญาพันวังครับนี่ครับ ดูใบนะครับ งดงามจริง ๆนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ หาเก็บไปครับ หาเก็บไปครับ นี่ครับ คนรักบอนด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ